เยาวราชมีทั้งหมด ยี่สิบหก ศาลเจ้า
อยากเฮงเรื่องอะไรต้องไหว้ศาลไหนกันเหรอ <laughs> เออตรุษจีนนี้
ผมขอให้เฮงผมขอการงานผมขอเงินทองผมขอสุขภาพดีผมขอความรัก
ไหว้ให้หมดเดี๋ยวพาไปดูว่าศาลไหนดังเรื่องอะไรบ้างต้องใช้อะไรไหว้บ้างอยากเฮงไปศาลนี้อยากรวยไปศาลนี้อยากรักไปศาลนี้ปีหกสี่พวกเราต้อง
เฮง
พวกเราต้อง
เฮง
พวกเราต้อง
เฮงสาธุผมขอให้คนดูที่โสดอยู่มันมีแฟนสักทีนะครับสงสารเขานะครับ
ป่ะคุณผู้ชมที่รักเราไปซื้อของไหว้เจ้ากันก่อนมาที่ Central Food Hall แล้วกันเขาแบ่งโซนของไหว้เจ้าไว้ละเอียดดี
บางคนไม่ค่อยซีเรียสเรื่องของไหว้เจ้านะครับแต่ว่าผมซีเรียสครับเพราะว่าพอเราไหว้เสร็จแล้วลาเนี่ยเราก็เอามากินต่อได้ด้วยเนาะ
อ่ะผลไม้เนี่ยการไหว้แต่ละอย่างมันมีความหมายแตกต่างกัน
ส้มหมายถึงความโชคดีและร่ำรวยเงินทองสาลี่หมายถึงโชคลาภพบเจอแต่สิ่งดีๆ
แอปเปิลแดงหมายถึงสุขภาพดีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บองุ่นหมายถึงความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานกล้วยหมายถึงการกวักทรัพย์แล้วก็หมายถึงการมีบุตรสืบสกุลด้วยจ้าแล้วก็มีขนมไหว้เจ้าแล้วก็อุปกรณ์ไหว้เจ้าอยู่ตรงนี้นะจ๊ะมีซองแตะเอียด้วยถือว่าครบถ้วนเลยผมซื้อเยอะมากวันนี้ซื้อหมูเห็ดเป็ดไก่ไปด้วยเช็คจำนวนให้เรียบร้อย
ตรุษจีนปีนี้นะครับวันที่สิบเป็นวันจ่ายวันที่สิบเอ็ดเป็นวันไหว้และวันที่สิบสองเป็นวันแตะเอียครับ
ขอแตะเอียหน่อยค่ะ
พี่ไม่ใช่ญาติผมเอาแตะอั๋งไปก่อนนะครับ
ไม่เอาอะค่ะเปลืองมือจ่ายตังค์เลยไหมคะ
จ่ายเลยครับรูดเลยครับด้วยบัตรเครดิตกรุงศรีครับ
เอ้ยโปรโมชั่นช่วงตรุษจีนเขาแรงมากเลยนะจ๊ะ
ใช้บัตรเครดิตกรุงศรีช็อปครบทุก สองพัน บาทได้ point อ่างเปารวม ห้า เท่า
เฉพาะวันที่ สิบถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์เท่านั้นนะครับรีบไปซื้อแล้วก็รูดด้วยบัตรกรุงศรีนะครับคุ้มมากเลยครับ
ช็อปซุปเปอร์ครั้งนี้นอกจากจะได้ point ห้า เท่าแล้วยังได้เครดิตเงินคืนรวมสูงสุด สามพันสองร้อยแปดสิบ บาทด้วยจ้า
ซื้อของเสร็จปุ๊บเราก็มาเยาวราชใครมาช่วงนี้ผมบอกเลยว่าคนเป็นล้านก็ตรุษจีนนะเนาะใครไปก็ดูแลตัวเองนะใส่หน้ากากแล้วก็อย่าไปเบียดเสียดกันเยอะอ่ะวัดแรกที่เราจะพาไปนะครับไปแก้ปีชง
สวัสดีครับอาม่า
ปากลีลูก
มาครับปีนี้ปีอะไรชงบ้างเหรอครับ
ชงเหล้าหรือชงกาแฟ
หมายถึงปีชงที่จะต้องแก้ชงนะครับ
ฉลูมาแม่มาโรงปีจอไง
<laughs> ผมมาเสงครับไม่ชงครับอาม่า
หรืออยากชงไหมล่ะมาอยากกินโอวัลตินพอดีไปชงให้หน่อย
หลังจากที่ผมชงโอวัลตินให้อาม่าผมจะพาคุณมาแก้ชงแน่นอนขึ้นชื่อเรื่องชงก็ต้องมาที่วัดมังกรกะมลาวาสหรือว่าวัดเล่งเนยี
วัดนี้สร้างมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยสิบสี่ สมัยรห้าเลยนะตั้งแต่เด็กปีไหนไปปีชงเนี่ยแม่ผมก็จะพามาแก้ชงที่นี่
ชงจริงๆแปลว่าอะไร
ชงเนี่ยไม่ใช่ชงโกโก้ชงกาแฟนะชงในภาษาจีนเนี่ยแปลว่าการปะทะปีชงเลยหมายความว่าปีนี้แกอาจจะเกิดการปะทะได้มะแม่ฉลูมะโรงจอเนี่ยก็ไปแก้ชงนะเพื่อความสบายใจที่วัดเล่งเน่ยี่นิยมมาแก้ชงเพราะว่าที่นี่มีเทพไทสวยเอียะเป็นเทพเจ้าคุ้มครองดวงชะตามีตีจูเอียะหรือว่าแปะกงนะครับเป็นเทพเจ้าคุ้มครองแล้วก็ดูแลผืนดินแล้วก็ชัยสิงเอียะเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภอ่าเราต้องใช้กระดาษสะเดาะเคราะห์เนี่ยปัดตั้งแต่หัวจดเท้าสิบสองครั้งแล้วก็ต้องพูดว่า
เฮงไลท์ซวยคือเดือนที่หนึ่ง
เฮงไล่ซวยคือเดือนที่สองอ่ะพูดไปจนครบสิบสองเดือนครับหมายความว่าโชคร้ายออกไปโชคดีจงเข้ามา อ่ะใครชงก็ไปแก้ชงเพื่อความสบายใจเนาะ
สมาคมกวางสิวแห่งประเทศไทยศาลเจ้ากวางตุ้งใช่ไหมครับอาอีนี่เขาดังเรื่องอะไรครับ
เล็กๆชอบมาขอกลางเรียงอ่ะ
มาขอแล้วไม่อ่านหนังสือได้ไหมครับ
ไล่
ได้เกรดสี่
ไล่ไม่เลียว
เอาไปตีเด็ก
ตีหน้ามึงอ่ะชงเก่งจังเลย
เออไปแล้วครับสวัสดีครับ
อ่าศาลนี้อยู่ใกล้ๆกับเล่งเน่ยี่เลยครับสวยอะผมชอบมาถ่ายรูปได้ที่ศาลนี้มากคนมักจะเรียกว่าศาลเจ้ากวางตุ้งนะครับสร้างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าโดยชาวกวางตุ้งข้างในมีเทพเจ้าหลายองค์เลยแต่ว่าเด็กๆจะมาไหว้เทพเจ้าหมันเชื้องเป็นเทพเจ้าที่ประทานความรู้สำหรับเด็กๆประถมมัธยมแล้วก็มีเทพขงจื้อเป็นเทพเจ้าความรู้ขั้นสูงนะครับสำหรับมหาลัยทั้งปตรีปโทปเอกเหมือนกับสมัยก่อนที่จีนเนี่ยใครจะสอบจองหวนก็ต้องมาไหว้เทพขงจื้อ
พี่ครับรู้ไหมครับว่าถั่วที่พี่คั่วอยู่เนี่ยทำไมถึงเรียกว่าเกาลัดเหรอครับ
ครับ ไม่รู้อ่ะบอกเลยดิ
คนขายคนแรกเขาชื่อคุณรัตครับเขาโดนยุงกัดก็เลยต้องเกาครับเกาลัดครับสวัสดีครับพี่ครับขายอะไรครับ
มันโถ
แค่ซาลาเปาไม่มีไส้ทำไมถึงเรียกว่าหมันโถครับ
เมื่อก่อนไอ้โถนี่ก็ขายของอยู่ข้างๆคุณรัฐนี่แหละเขาเป็นคนกวนตีน
ไงต่อครับ คุณรัตก็เลยบอกว่า
อุ้ยมันโถ
อามาครับอันนี้อะไรอะครับ
เออ อ๋อเนี่ยละไม้เกาลัดสบายใจไหมมึง
ปัง และสำหรับใครที่อยากจะขอดวงเรื่องสุขภาพแล้วก็นะครับผมแนะนำว่าให้มาที่นี่มูลนิธิเทียนฟ้านะครับเราจะมาไหว้เจ้าแม่กวนอิมเราไม่ไหว้เนื้อสัตว์นะครับไหว้ด้วยผลไม้เท่านั้นที่ซื้อมาแล้วก็จ่ายด้วยบัตรเครดิตกรุงศรีนะครับ
นอกจากตรุษจีนนี้จะได้ point ห้าเท่าในวันที่ สิบถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์แล้ว
ตลอดทั้งเดือนก็ยังรวมสิทธิพิเศษแบบปังๆมาให้เยอะเลยครับไม่ว่าจะเป็นส่วนลดจากร้านค้า partner หรือว่า point พิเศษต่างๆหรือในออนไลน์นี่ก็มีเหมือนกันนะครับบัตรเครดิตกรุงศรีเขาครอบคลุมใช้แล้วคุ้มเชื่อฉันสิ
ศาลนี้นะครับเราต้องเดินเลยวงเวียนโอเดียนมานิดนึงปกติคนมาไหว้เจ้าแม่กวนอิมเนี่ยก็จะมาขอเรื่องความรักขอเรื่องลูกหลานแต่ว่าที่นี่เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องของการขอเรื่องสุขภาพแหละจ้ะ
เพราะว่ามูลนิธิเทียนฟ้าเนี่ยเป็นมูลนิธิแห่งแรกในประเทศไทยโดยการรวมตัวของกลุ่มชาวจีนห้าภาษาเพื่อสงเคราะห์ผู้ป่วยไข้ที่ยากไร้ให้ได้รับการรักษาพยาบาล
ทั้งแพทย์แผนจีนแล้วก็แผนปัจจุบันเลยนะอ่ามาไหว้เจ้าแม่กวนอิมเราไหว้ด้วยผลไม้อย่างละสี่ผลเนาะ
แต่กล้วยเนี่ยทั้งหวีเลยนะครับเขาบอกว่าใครอยากมีลูกเนี่ยให้ไหว้ด้วยกล้วยนะครับแต่ไม่ใช่มาไหว้อย่างเดียวนะครับต้องทำการบ้านด้วยนะครับไม่งั้นไม่มีลูกนะสาธุอยากมีลูกแต่ยังไม่มีเมียเลยครับสาธุก่อนมีลูกต้องขอมีเมียก่อนจะทำยังไงดีพึ่งเซียมซีละกัน
ดวงดีออกมา ดวงดีจงออกมาดวงดีออกมา ดวงดีออกมาขอให้ดวงดีออกมา
และดวงของเราออกมาเป็นภาษาจีนด้วยเขาบอกว่า
อาหลุนเมืองฝ่านกกาปอยบินออกหากินลางเริงจำใจพวกเราเบิกบานรีบมาแววไว้ยิ้มรับวันใหม่ยิ้มให้แก่กันอ๋อ <laughs> ดวงดีนะครับเนี่ยผมอธิษฐานกับเจ้าแม่กวนอิมนะครับขอให้ทุกคนหายโสดอย่างเร็วไวด้วยนะครับแต่ถ้าท่านว่าเจ้าแม่กวนอิมแล้วยังไม่หายโสดเขาว่าอาจจะไม่ใช่เพราะดวงอย่างเดียวแล้วล่ะ ก่อนจะมีคู่หน้าที่การงานต้องดีก่อนและเรื่องวาสนาการงานต้องมาไหว้ศาลเจ้ากวนอูที่คลองสาน
อ่าอันนี้ขอขับรถเลยมาที่คลองสานเนาะเพราะว่าศาลเจ้ากวนอูที่นี่มีอายุกว่า สองร้อยแปดสิบเอ็ด ปีว่ากันว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินเคยมาสักการะเทพกวนอูที่ศาลแห่งนี้ด้วย แล้วเป็นศาลที่สวยมากเลยคุณตั้งอยู่ริมน้ำเจ้าพระยามาถ่ายรูปเล่นได้ด้วยที่นี่คนมักจะมาขอเรื่องการงานนะครับเราไหว้ด้วยผลไม้แล้วก็มีขนมเปี๊ยะนะครับในช่วงตรุษจีนจะช่วยทำให้เราเฮงขึ้นไปอีกนะครับขนมเปี๊ยะหมายความว่าไงล่ะครับก็เป็นขนมสิริมงคลแล้วก็หมายความว่าความปรารถนาอันดีต่อกันพี่ครับตรุษจีนผมมาไหว้ขนมเปี๊ยะครับต้องทำอะไรบ้างล่ะครับเดี๋ยวน้องเอาของไหว้วางไว้ตรงนี้นะแล้วก็ไปจุดธูปสิบหกดอกเทียนสองดอกอ่าวางของไหว้เสร็จนะครับที่เราต้องจุดธูปเทียนเยอะๆเนี่ยเป็นเพราะว่ามันมีขั้นตอนอยู่อ่าขั้นแรกคุณต้องไหว้เทพกวนอูข้างในก่อนนะครับปักเทียนไว้ข้างในได้นะครับอธิษฐานเสร็จแล้วส่วนธูปเนี่ยเราต้องเอาออกไปปักไว้นอกศาลโอ้แล้วใช้ธูปสิบหกดอกเลยเหรอคือเราไหว้ศาลจีนต้องไหว้หลายจุดครับไหว้ฟ้าดินปักธูปห้าดอกไหว้เทพเจ้ากวนอูแล้วก็เทพรวมด้านในอีกสามดอกเจ้าแม่กวนอิมริมน้ำอีกสามดอกนะครับแล้วก็ไหว้แป๊ะกงเป็นเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยอีกสามดอกและสุดท้ายก็ต้องไหว้เทพเจ้าประตูซ้ายขวาอย่างละหนึ่งดอกโควิดน่าจะทำให้งานของใครหลายคนกระทบนะครับก็มาไหว้ขอพรเรื่องการงานที่นี่เสริมดวงกันไปเนาะที่เลยครับเราพามาไหว้หลายที่เลยนะครับแต่คงไปไม่ครบยี่สิบหกศาลเนาะเอาเป็นว่าเรามาไหว้เพื่อความสบายใจนะพอจิตใจเราบริสุทธิ์เนี่ยก็ทำให้สบายกายสบายใจนะครับอย่าลืมนะครับตรุษจีนปีนี้สิบวันจ่ายสิบเอ็ดวันไหว้สิบสองวันแตะเอียครับและอ่างเปาที่ผมเลือกให้ตัวเองก็คือบัตรเครดิตกรุงศรีสิจ้าอย่าลืมนะใช้จ่ายในช่วงตรุษจีน สิบถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์เนี่ยได้รับ point อ่างเปาห้าเท่าโคตรคุ้มเลยและ point อ่างเปาเนี่ยไม่ได้มีแค่ช้อปปิ้งที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเท่านั้นนะครับ
แต่มีที่ร้านค้าออนไลน์ที่ร่วมรายการทั้ง Shopee Lazada Home Pro Online เจ ดี Central และทั้งช่องทางออนไลน์หรือสาขาที่ Big C Super Center Tesco Lotus Tops Central Food Hall แล้วก็ King Power ทุกสาขา
และติดตามให้ดีเพราะว่าตลอดเดือนกุมภาพันธ์มีสิทธิพิเศษอีกมากมายเลยจ้า
รีบไปสมัครกันเยอะๆนะ บัตรเครดิตกรุงศรี
สุดท้ายนะครับผมเป็นลูกหลานคนจีนนะอย่างที่บอกมันมีวันจ่ายวันไหว้มาไหว้เสริมสิริมงคลเพื่อความสบายใจของตัวเองแต่มันก็ยังมีวันเที่ยวหรือว่าวันที่เด็กๆได้แตะเอียนั่นแหละแต่พอวันที่เราเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาเนี่ยอาจจะไม่ได้แตะเอียแล้วแต่กลับเป็นฝ่ายที่ต้องให้แตะเอียหลานๆแทนแต่มันก็ทำให้ผมเข้าใจความหมายของวันตรุษจีนวันเที่ยวมากขึ้นนะมันทำให้เราอยู่กันพร้อมหน้ากับครอบครัวตรุษจีนนี้ก็ซินเจียอยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ขอให้ทุกคนเฮงๆแล้วก็มีความสุขกับครอบครัว นะจ๊ะแชร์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 ให้หน่อย
ช่วยแชร์หน่อย แชร์หน่อยนะ
subscribe ไว้หน่อยคนดี แชร์เด้